กราบเรียนคุณผู้ชมทุกท่านแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Moof ครับ และนี่คือการสรุปเนื้อเรื่อง Dark Souls สาม episode ที่ สิบ เส้นทางเปิดสู่ภายในของพระราชวังโลทริก ฝั่งซ้ายคือทางที่นำไปยังสวนภายในพระราชวัง ที่ตอนนี้ถูกกัดกินโดยอำนาจความชั่วร้ายของความมืด ที่เป็นเหตุจากไฟที่ค่อยๆมอดดับลง ที่สำคัญความมืดเริ่มหนักมือขึ้นทุกที สวนเผยให้เราเห็นแม้กระทั่งผู้คนก็ถูก The Abyss ครอบงำ แต่ทว่า Cathedral Knight อัศวินที่ปกปักรักษา Cathedral of the Deep ที่ตอนนี้ได้อารักขาห้องของกษัตริย์คนก่อนไม่ได้หวั่นเกรงอันใด หรือพวกเขาพร้อมแล้วและตั้งใจให้โลกนี้มุ่งสู่ความมืดอยู่แล้วตั้งแต่ต้น Oceiros ที่ตอนนี้พระองค์ได้กลายร่างเป็นมังกร ผู้หลงเชื่อว่าพระโอรสของตนอยู่ในอ้อมอกอยู่ตลอดเวลามันหมายความว่ายังไงกันแน่ แต่อย่างไรก็ตามไม่มีทางอื่นหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับพระองค์ นอกจากการหาผู้ชนะเท่านั้น
Ah, you ignorant slaves. Finally taken notice, have you? Of the power of my beloved Ocelot, child of dragons. Well, I will not give him up, for he is all that I have. Ah, dear little Ocelot, where have you gone? Are you hiding from me? Come out, come out, don't be afraid. You were born a child of dragons. What could you possibly fear? Now, now, show yourself, Ocelot. My dear little Ocelot. Ocelot!
กษัตริย์องค์ก่อนแห่งอาณาจักรโลทริก ผู้ถูกกลืนกินเพราะความลุ่มหลงในการตามหาแสงจันทร์ แต่ทว่าในตอนจบสิ่งที่พระองค์ตามหาก็ไม่เคยปรากฏให้เห็น Oceiros ผู้ลุ่มหลงและเสียสติพยายามใช้ประโยชน์จากสายเลือดของราชวงศ์เพื่อจุดประสงค์อันยิ่งใหญ่ของพระองค์ ด้วยเหตุนี้เองมันทำให้พระองค์ได้ค้นพบแกรนด์อาร์ไคฟ์ ซึ่งที่นี่เองที่ทำให้พระองค์ได้พบกับพิธีกรรมนอกรีตที่คิดค้นโดยซีดมังกรผู้ไร้เกล็ด งานวิจัยของซีดที่ดูเหมือนจะไปบรรจบกับความหวังสูงสุดของบิ๊กแฮทโลแกน แต่ทว่าจอมเวทผู้ยิ่งใหญ่ก็ไม่อาจทานทนคำสาปนี้ โลแกนนั้นคลุ้มคลั่งในที่สุด มันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดกับโลแกนจะเกิดขึ้นกับกษัตริย์ Oceiros ด้วย ในช่วงท้ายของรัชกาลของพระองค์ ว่ากันว่าพระองค์นั้นหลงไหลมังกรอย่างมาก และเมื่อพระองค์เสียสติเราจะรู้จักพระองค์ในนามของ The Consumed King หรือกษัตริย์ผู้ถูกกลืนกิน เหล่านักฆ่าเดินทางมาเพื่อปลิดชีวิตของพระองค์แต่ก็ไม่มีใครได้กลับออกไป และถ้าวิเคราะห์ในคำพูดของพระองค์ ด้วยพลังของโอซิลอตบุตรแห่งมังกร ผนวกกับข้อมูลใน episode ก่อนหน้านี้ ประวัติศาสตร์ของอาณาจักรโลทริกในรัชกาลของ Oceiros นั้น อัศวินของพระองค์ได้ทำสงครามกับมังกรมาก่อน ซึ่งมังกรในที่นี้ผมหมายถึงไวเวิร์นมังกรที่มีสองขา ที่สำคัญโลทริกนั้นไม่เคยแตกพ่ายเพราะเหล่าพาลาดินนั้นถูกปกป้องด้วยพลังของเทพเจ้า หรือก็คืออำนาจเวทมนต์สาย miracle นั่นเอง แต่จุดเปลี่ยนคืออะไรกันแน่ ทุกอย่างอาจเริ่มต้นด้วยเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่บางอย่างของพระองค์ ที่เกี่ยวข้องกับสายเลือดแห่งกษัตริย์โลทริก ซึ่งผมเชื่อว่าพระองค์น่าจะไปรู้ข้อมูลบางอย่างมา ข้อมูลที่เกี่ยวกับการสิ้นสุดของรัชสมัยแห่งโลทริก และชะตากรรมขององค์ชายโลทริกที่จะต้องลิงก์ตัวเองเข้ากับกองไฟ ผมจึงมีสองทฤษฎีที่เป็นแรงจูงใจที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นไปได้ก็คือ ทฤษฎีแรกคือ Oceiros ไม่ต้องการให้อาณาจักรของพระองค์ต้องสิ้นสุดลง และการได้รู้ว่าลูกชายของตนที่กำลังจะมาเกิดคือความหวังสุดท้ายของตระกูลโลทริก อ้างอิงตามคำอธิบายบนบัลลังก์ใน Firelink Shrine พระโอรสจะต้องเสียสละตนเองเพื่อลิงก์กับกองไฟ Oceiros จึงหาทางยับยั้งทุกวิถีทางจนได้พบกับพิธีกรรมบางอย่างของซีดใน Duke Archive หรือในภาคนี้เราเรียกที่นั่นว่า Grand Archive นั่นเอง พระองค์ค้นพบประวัติศาสตร์ของมังกรโบราณหรือว่า Ancient Dragon ผู้อยู่นอกวัฏจักรของสมดุลระหว่าง Dark Soul และก็ Light Soul และด้วยเหตุนี้เอง พระองค์จึงตามหาวิธีการให้กำเนิดบุตรแห่งมังกร ซึ่งเป็นคำพูดที่พระองค์ได้พูดกับ The Chosen Ash ถึงพลังของบุตรแห่งมังกรนั่นเอง ทฤษฎีที่สองคือพระองค์อาจเพียงต้องการมีชีวิตอมตะเฉกเช่นโลแกนที่ต้องการในสิ่งเดียวกัน และความทะเยอทะยานทั้งหมดเกิดขึ้นหลังจากที่พระองค์ได้ค้นพบงานวิจัยของซีดภายใต้ Duke Archive ซึ่งทั้งสองทฤษฎีอาจเป็นแรงจูงใจทั้งหมดของ Oceiros ก็ได้ และถ้าเป็นแบบนั้นจริง ผมเชื่อเหลือเกินว่า Oceiros จะต้องไปรู้เรื่องราวของการให้กำเนิดลูกสาวของซีด โดยเฉพาะพริซิลล่า ซึ่งเป็นบุตรสาวที่ครึ่งหนึ่งเป็นสายเลือดของมังกร และอีกครึ่งหนึ่งเป็นสายเลือดของเหล่ายักษ์ผู้เป็นเทพเจ้าแห่งอโนลันโด ที่ผมได้อธิบายให้คุณผู้ชมได้ฟังใน episode ที่แล้ว และด้วยเหตุนี้เองอาจเป็นเหตุให้พระองค์ออกตามหาสายเลือดที่ยังหลงเหลืออยู่ของกวิน ผนวกกับหลักฐานของ Divine Blessing ของ Dark Souls ภาคแรกและภาค สาม ที่กล่าวถึงกวินเวียและชายาของ Oceiros สัญลักษณ์ของผู้โอบอ้อมอารีและการให้กำเนิดเหมือนกัน ผมจึงเชื่อว่าพระชายาผู้เป็นราชินีแห่งโอโลทริกก็คือกวินเวียนั่นเอง ในทางกลับกันการให้กำเนิดบุตรแห่งมังกรนั้นผู้เป็นบิดาจะต้องกลายเป็นมังกรซะก่อนตามทฤษฎีที่ Oceiros เชื่อ พระองค์จึงเริ่มลุ่มหลงมังกรตั้งแต่บัดนั้นมา และว่ากันว่าในโลกแห่งความลี้ลับแห่งนี้ ยังมีดินแดนที่ยังมีมังกรหลงเหลืออยู่ พวกมันอาจจะไม่ใช่ Ancient Dragon มังกรโบราณสี่ขา แต่ทว่าเป็น Ancient Wyvern มังกรโบราณที่มีสองขา นอกเหนือไปมากกว่านั้นคือมีลัทธิและอัศวินผู้บูชามังกร เล่าขานกันว่าพวกเขาสามารถกลายร่างและมีพลังแบบเดียวกับมังกร เรารู้จักพวกเขาในชื่อ Drake Blood Knight ผู้ซึ่งสาบานตนว่าจะปกป้องผู้บุกรุกเขตหวงห้ามที่ซึ่งเป็นวิหารศักดิ์สิทธิ์ของ Ancient Wyvern แต่ทว่าอัศวินแห่งโลทริกผู้รับโองการจากกษัตริย์ของเขา ได้ค้นหาและพบตัว Drake Blood Knight ในที่สุด อัศวินแห่งลัทธิมังกรได้ถูกลักพาตัวมายังพระราชวังโลทริก เพื่อค้นหาความลับของการกลายร่างเป็นมังกร และนี่อาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไม Ancient Wyvern ถึงโจมตีอาณาจักรแห่งนี้อย่างบ้าคลั่ง ยังไงก็ตาม Oceiros ได้ค้นพบจุดเริ่มต้นของการกลายร่างเป็นมังกรแล้ว แต่ทว่านี่อาจเป็นเพียงส่วนผสมหนึ่งเท่านั้น ถ้าแรงบันดาลใจมาจากพริสซิล่าจริงๆ พระองค์อาจจะยังเชื่อว่าองค์ประกอบอีกอย่างหนึ่งที่พริสซิล่ามีก็คือความสามารถของ Life Hunt และนี่อาจเป็นเหตุผลว่าทำไมพระองค์จึงจับอัศวินแห่งลัทธิแห่งความมืด Dark Rat ผู้มีความสามารถ Life Drain ที่เหลือรอดมาจากนิวลอนโด ขังไว้ยังคุกภายใต้ปราสาทโลทริกแห่งนี้อีกด้วย เอาล่ะไม่ว่าด้วยวิธีการใดก็ตาม พระองค์ได้กลายเป็นมังกรสมใจ Oceiros ราชาผู้กลายเป็นมังกรที่มีพลังของคริสตัลที่เป็นผลผลิตจากการศึกษาชีวิตอมตะของซีด แต่ทว่าสิ่งที่ต้องแลกมาคือการเสียสติไปในที่สุด อย่างไรก็ตามคำถามต่อจากนี้ก็คือกวินเวียผู้เป็นชายาของแฟลนเทพเจ้าแห่งไฟ ได้กลายมาเป็นราชินีของ Oceiros ได้อย่างไร ก็ขอให้คุณผู้ชมนั้นติดตามกันต่อไปใน episode หน้านะครับ สำหรับ episode นี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวทั้งหมด รวมถึงทฤษฎีที่คุณผู้ชมอยากจะแชร์ก็ขอให้คอมเมนต์กันเอาไว้นะครับ เอาล่ะพบกันใหม่ episode หน้า สำหรับ episode นี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ